สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับแชงในตอนล่าสุดนะว่าการที่เขานั้นโชว์ความสามารถออกมาเนี่ยโดยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบันเรื่องราวพวกนี้นะฮะ มันกำลังจะเป็นเรื่องราวที่มันบ่งบอกนะว่าแชงเขานั้นจะเป็นจักรพรรดิที่มีความสามารถและก็พลังนะฮะที่อยู่ในระดับสูงสุดและก็แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิทุกคนหรือไม่ เพราะว่าด้วยความสามารถล่าสุดที่แชงนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าจากเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่มันได้มีคำเปรยไว้นะว่าแชงเขานั้นคือชายที่มีฮาคิทั้งสามรูปแบบที่อยู่ในระดับสูงสุด และจากตอนล่าสุดเราก็จะได้เห็นนะว่าทั้งความสามารถฮาคิสังเกตที่มองเห็นอนาคตกับความสามารถฮาคิราชันที่แชงนั้นได้ใช้ในการโจมตีกัปตันคิดในตอนล่าสุดมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นนะว่ากัปตันคิดเนี่ยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขานั้นจะร่วมมือกับพวกลูฟี่แล้วก็ลอแล้วก็สามารถชนะบิ๊กมัมและก็ไคโดมาได้จนทำให้เขานะฮะกลายเป็นชายที่มีค่าหัวถึง สามพัน ล้านแต่ว่าเราก็จะได้เห็นนะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยโดยการโจมตีของแชงเพียงแค่ดาบเดียวมันก็ทำให้เขานั้นสามารถชนะกัปตันคิดที่มีค่าหัวถึง สามพัน ล้านได้แล้วนะฮะและการที่แชงนั้นผู้มาจัดการกัปตันคิดแบบนั้นนั่นก็เพราะว่าเขานั้นมองเห็นอนาคตว่าพวกพ้องของเขาเนี่ยจะถูกจัดการโดยปืนอย่างกัปตันคิดเรื่องราวพวกนี้ก็เลยไปลงล็อกกับเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ได้มีการบอกนะว่าแชงนั้นจะน่ากลัวที่สุดในตอนที่เขานั้นโกรธจัดและแชงนั้นก็จะโกรธจัดในตอนที่พวกพ้องเนี่ยถูกทำลายหรือถูกเล่นงานเหมือนกันในตอนล่าสุดเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยแชงนั้นโกรธจัดก็เลยทำให้เขาแสดงความน่ากลัวและความแข็งแกร่งออกมานั่นเองนะฮะ และความแข็งแกร่งของแชงที่ได้มีการแสดงออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับรู้นะว่าแชงเขานั้นเป็นจักรพรรดิที่มีความสามารถและก็พลังมากแค่ไหน เพราะว่าถึงแม้จะบอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกัปตันคิดนั้นเคยพ่ายแพ้ไคโดแล้วก็ถูกจับมาแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนั้นมันคือเรื่องราวที่มันยาวนานมาแล้วกว่าจะถึงภาควาโนะและเราก็จะได้เห็นนะว่ากัปตันคิดเนี่ยในภาควาโนะก็จะมีความสามารถกับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นแถมเขาเนี่ยยังมีความสามารถที่มันมากขึ้นหลังจากที่เขาน่าชนะบิ๊กมัมได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่กัปตันคิดเขานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ว่าเขานั้นก็ยังพ่ายแพ้แชงโดยการที่แชงนั้นใช้ดาบฟันเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็ทำให้น่าคิดนะว่าแชงถ้าเกิดว่าเขานั้นโกรธจัดแล้วก็เอาจริงแชงนั้นจะมีความสามารถและก็พลังที่เหนือกว่าไคโดหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าไคโดเนี่ยเขานั้นกำลังเดินทางไปที่สงครามมารินฟอร์ดแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนั้นแชงเขานั้นก็ได้ไปหยุดไคโดไว้นะฮะ และแชงนั้นก็ได้กลับมาสงครามมารินฟอร์ดโดยที่เขาเนี่ยไม่มีบาดแผลแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรสักนิดแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในตอนนั้นยังไม่ได้มีการยืนยันนะว่าแชงเนี่ยในตอนที่เขานั้นไปหยุดไคโดเขานั้นได้ต่อสู้กันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าดูจากเรื่องราวในตอนนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่แชงเนี่ยเขาน่าอาจจะมีความแข็งแกร่งที่มากกว่าไคโด ส่วนบิ๊กมัมนั้นก็จะมีความสามารถในการต่อสู้แต่ว่าเธอเนี่ยก็จะดูพึ่งพาพลังความสามารถของผลปีศาจมากเกินไปนะฮะจนมันทำให้เราได้เห็นนะว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจอย่างความสามารถของพวกโพมิทูได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าบิ๊กมัมเธอนั้นก็จะพ่ายแพ้และก็ดูเหมือนว่าเธอนะฮะจะมีความแข็งแกร่งที่น้อยกว่าไคโดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นแข็งแกร่งน้อยกว่าไคโดนั่นก็หมายความว่าแชงนะฮะก็น่าจะมีความสามารถที่มากกว่าบิ๊กมัมเหมือนกัน ส่วนลูฟี่ในตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงเพราะเขาเนี่ยก็เพิ่งจะได้กลายเป็นจักรพรรดิเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ และจากเรื่องราวล่าสุดเราก็จะได้เห็นนะว่าความสามารถของลูฟี่เนี่ยถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีร่างเกียร์ห้านิกะแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ลูฟี่นี่จะยังใช้ความสามารถของนิกะได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเขานั้นไม่มีทางที่จะแข็งแกร่งกว่าแชงได้เลยนะฮะ แล้วก็มาที่คนสุดท้ายนั่นคือหนวดดำที่ก่อนหน้านี้แชงนั้นเคยบอกนะว่ารอยแผลของเขาเนี่ยมันคือรอยแผลที่เขานั้นได้รับมาจากหนวดดำซึ่งในตอนนั้นในการต่อสู้แชงนั้นไม่ได้ประมาทหนวดดำเลยสักนิดซึ่งนั่นก็หมายความว่าหนวดดำนั้นก็จะมีความสามารถที่สูงมากเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้คนเดียวที่ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งที่มากกว่าแชงหรือไม่นั่นคือหนวดดำ แต่ว่าเนื้อหาจากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าหนวดดำนั้นก็จะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขานั้นสามารถชนะมาได้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าหนวดดำนั้นวางแผนแล้วก็ใช้สมองตลอดนะฮะมันก็เลยทำให้เขานั้นสามารถต่อสู้และเอาชนะมาได้ตลอด เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าสี่จักรพรรดิในปัจจุบันจากความสามารถล่าสุดในตอนนี้แชงเนี่ยถ้าเกิดไม่นับเรื่องราวต่างๆแล้วก็นับแค่ความแข็งแกร่งเนี่ยในตอนนี้แชงนั้นจะเป็นจักรพรรดิที่มีความสามารถและก็มีความแข็งแกร่งที่มากที่สุดหรือไม่ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าในตอนนี้แชงเขานั้นจะเป็นจักรพรรดิที่แข็งที่สุดในตอนนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ